สวัสดีครับผม คณะครู อาจารย์และน้องๆนะครับ ที่มีถามกันเข้ามาเรื่องเปลี่ยนก๊อกคอแซกโซโฟน นะครับ ที่ผมบอกว่าแป๊บเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ เรามาทำกันไปเลยดีกว่า สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือ ใบมีด หรือเป็นใบมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วเราก็อาจจะมีก๊อก แล้วนะครับ คอแซก แล้วก็วัด นะครับ คือแบบเดิมเนี่ยของเขาจะมีอยู่แล้ว แต่นี่เคลียร์ออกไปแล้วนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ทำความสะอาดฆ่ากาวก่อนนะครับ นี่เป็นคอของ ลูกค้านะครับ คอแซกลูกค้า เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สกอตเทป ติดนะครับ ติดเอาไว้ ติดเพื่อไม่ให้เวลาเราทากาวมันจะไปเปื้อนขอบข้างใน แล้วก็เวลาปั่นกระดาษทรายนะครับ ต่อไป แล้วก็ เอาไม่ใช่ก่อนข้ามขั้นตอน แล้วก็วัด นะครับ วัดหรือลูกค้าจะไปสั่งก๊อกจาก Lazada อันนั้นก็แล้วแต่ความสมควรของลูกค้านะครับ แต่ผมมีโดยเฉพาะเป็นไซส์ของเขา แต่ละเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ วัดเสร็จแล้วเราก็ตัด เราจะได้มาแผ่นนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไป แล้วก็ ปาดเฉียงๆ ปาดปลายตรงนี้ให้มันเฉียงนิดนึง มันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้ บางๆนะครับ แล้วก็ทากาว ใช้กาวยางนะครับ ทาไปให้ทั่ว เผื่อลูกค้าอยู่ต่างประเทศจะได้ไม่ต้องส่งคอแซกมาเปลี่ยนกับช่างนะครับ จะได้เปลี่ยนเองได้ นะครับ เพราะว่าเสียค่าเครื่องบินครับผม ปึ๊บ เราก็วางเอาไว้ แล้วเราก็มาทาที่คอ เห็นไหมครับ มันจะไม่เลอะ แล้วมันจะทำให้คอแซกเราไม่เป็นรอยด้วย ทาไปทั่วเลย ทาไปทั่วเลย แค่นี้เอง แล้วก็วางทิ้งไว้เลย แป๊บหนึ่ง หายใจทั่วท้องแล้ว ทิ้งไว้แป๊บเดียว นับ1 ถึง 10ก็ได้ หมาดๆ แล้วเราก็ เอามาติดนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ย อาจจะไปที่ทำเองเนี่ย ที่ผมเห็นมาเนี่ย ไปติดด้านบน นะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ความคิดเนี่ย ผมติดด้านล่าง นะครับ หงายมันขึ้นมา แล้วก็ติดลงไป เอียงนิดนึง นะครับ เอียงนิดนึง เข้าไป เห็นไหมครับ ปลายแหลมๆเนี่ยมันจะสโลปลงนะครับ แล้วก็พันไป จริงๆเนี่ยผมจะใช้ไฟลนก๊อกซะก่อน ให้มันนิ่ม แค่นี้ครับอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็ รูปมันนิดนึง แค่นี้เองครับ เปลี่ยนเองได้ทำเองได้นะครับแล้วก็มันจะมีตรงไหนช่วงนี้ที่มันเหลือมานะครับ แล้วก็ตัด เข้าไปนะครับ เอียงตามเข้าไป แค่นี้เอง นะครับ ด้านบนนี้ สวยงามครับไม่มีรอยเห็นไหมครับ รอยจะอยู่ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวเราก็ลบกระดาษทรายเอานะครับ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยาก ไปแล้วก็มาฝน ตรงมุมนี้ ตรงนี้ที่มันนูนๆขึ้นมานะครับ ฝนให้มันเท่ากันทั่วๆกันรอบๆ อ๋อ ในการฝนนะครับฝนให้ด้านนอกเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับ เสร็จแล้วครับ เนียนๆแล้วก็ เราก็ลบปลายเขาสักนิดนึงด้านนี้ กันเวลาใส่เมาส์แล้วกระแทกลงไปนะครับ ให้มนมนมนลงไป ลบเหลี่ยมเขาลบเหลี่ยมเขาเรียกว่าลบเหลี่ยม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ มนๆแค่นี้เอง ไม่ถึง15 นาที เราก็ได้ก๊อกคอใหม่แล้ว ครับ แค่นี้เองไม่ต้องรัดไม่ต้องอะไรเลย นี่อยู่แน่นปึ๊ก ใช้ได้เป็น10 ปีเลยครับ ทาเข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ใส่เมาส์ เรียบร้อย สงสัยอะไรได้ถามได้เลยนะครับผม นะครับ ไม่ถึง15 นาที คอไม่เป็นรอยด้วยนะครับ มันเป็น นี่ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม